หนู
อ่ะเริ่มเอาแบบถามคำตอบคำไหม
แล้วแต่หนึ่งนาที
สลับกันนะ
อืม
ออกจากนี่แล้วจะไปไหน
บ้าน เอาไม่หอโอ้ยไม่ห้องผู้ชาย <laughs> แล้วพี่หลินเสร็จแล้วนี่ไปไหนคะ
บ้าน
ไปทำอะไร
เปิดประตูบ้าน
เอาแล้วเปิดประตูเสร็จ
สลับกัน ไปยังไงไปหาผู้ชายยังไง
อ่ะ ผู้ชายแว้นมารับ ด้วยบิ๊กไบค์ เอาแล้วพี่หลินจะกลับบ้านพี่หลินจะไปทำอะไรกลับบ้านไม่มีอะไรทำ
มี
ทำอะไรยกตัวอย่างเช่น
นอนหนู
เริ่ม
อ่ะถามก่อน
หนูสวยไหมคะ
ไม่เท่าไหร่
ถามหนูค่ะ
ออกจากนี่
อ๋อตอนนี้
ไปทำอะไร
หาผู้ชาย
ผู้ชาย
อ๋อ พี่นนท์เหรอ
ไม่
<laughs>
ดูนี้อยู่ว่าเนี่ยมันใช่ เอาต่อพูด